โอเคครับวันนี้จะมาสอนท่อนโซโล่ของเพลงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะฮะก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฝากกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนผมด้วยนะครับตรงนี้ โอเคไปกันเลย โอเคกลับมาก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเพลงนี้จริงๆจูนสายลดลงไปครึ่งเสียงนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้จูนกีตาร์เป็นครึ่งเสียงเนาะก็ทุกคนก็เล่นสายปกติได้เลยผมจะสอนโซโล่ช่องตามปกติเลยนะครับก็คือมันอาจจะสูงกว่าเพลงไปครึ่งเสียงเนาะถ้าใครอยากจะเล่นตามเพลงเลยก็ค่อยไปจูนสายเป็น E flat แล้วก็เล่นตามเพลงได้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยท่อนแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะท่อนแรกเริ่มจากแค่นี้ไปก่อน ก็คือเริ่มจากที่สาย3นะครับช่องที่9ช่องที่11แล้วก็ลงมาสาย2ช่องที่10แล้วก็สไลด์ไปช่องที่12แล้วก็ดีด3ครั้งเนาะ อย่างนี้นะ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็น ก็คือสายที่2เนาะหลังจากที่ดีด3ครั้งแล้ว ต่อไปก็สไลด์มาที่ช่องที่14เนาะจากช่องที่12ต่อไปจะเป็นลูกนี้นะ ก็คือดีดอย่างนี้นะครับพอไปช่องที่14แล้ว ก็กลับมาช่องที่12เนาะแล้วก็ hammer on ไปช่องที่14แล้วก็ pull off กลับมาช่องที่12แล้วก็สไลด์กลับไปช่องที่10แล้วก็ขึ้นมาที่สาย3นะช่องที่11ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มาจบที่สาย2ช่องที่10ก็รวมทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไป ก็คือเริ่มที่ช่องที่12เนาะดีด2ครั้ง กลับมาช่องที่10สาย2แล้วก็สไลด์นะฮะจากช่องที่12ไปช่องที่14แล้วก็มาที่ช่องที่10สไลด์ไปช่องที่12แล้วก็กลับมาช่องที่10ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเครวมทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับช้าๆต่อไปจะเป็นท่อนนี้นะครับ เริ่มจากสายที่1นะครับช่องที่12ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปแล้วก็หยุดสายนะฮะ หยุดโดยการเอาปิกเนี่ย เอาปิกไปมิ้วไว้ แล้วก็ดีดอีกทีนึงแล้วก็ปล่อยสายลงมา อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น สไลด์นะฮะจากช่องที่12สาย2ไปช่องที่14แล้วก็ช่องที่12สาย2เหมือนเดิม สไลด์กลับไปช่องที่10จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ลงมาที่สายที่1นะฮะช่องที่12สไลด์ไปช่องที่14รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะช้าๆสไลด์แล้วก็ดีดซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคต่อไปจะเป็นอย่างนี้ โอเค ก็คือดีดที่สาย2ช่องที่10นะ2ครั้ง ต่อไปลงมาที่สาย1นะครับ สไลด์จากช่องที่12ไปช่องที่14แล้วก็กลับมาช่องที่12อย่างนี้ ต่อไป ก็คือช่องที่17แล้วก็ช่องที่19สาย1แล้วก็กลับมาช่องที่17อีกทีนึง ต่อไป ดีดช่องที่19นะฮะสายที่1แล้วก็ดันขึ้นไป แล้วก็จบที่สาย2ช่องที่19อย่างนี้เนาะ รวมกันแบบช้าๆนะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้ใครมีกีตาร์ที่มันเบาเข้าไปมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นทั้งหมดกันแบบช้าๆเนาะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับท่อนโซโล่ของเพลงนี้ก็อย่าลืมนะฮะถ้าจะเล่นตามเพลงก็ไปจูนสายเป็น E flat นะครับยังไงก็ฝากกดซับกดไลค์แล้วก็สนับสนุนผมด้วยนะครับตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ